มาถึงร้านพี่บอยนะครับปลามัดถุงหน้าสวนจตุจักรนะครับ พิงเทล300มาสะดุดกระเบนนะ กระเบนตัวละ 2,000 เริ่มต้น 2,000 2,500 3,500 นะครับ แล้วก็มี ลูกค้าฝากดูราคาเต่าบินนะ 3,500 แล้วนะครับตอนนี้ มีลิ้นหมาตัว120ด้วยตัวเล็กนิดเดียวเอง มีกระพงแดงด้วยนะครับตัวละ100นี่ไงราคาเสือตอลายคู่ มัดถุงออกมาแล้วนะครับ ลายคู่ 3A ตัวละ 2,000 บาท พี่บอยนำออกมามัดขายแล้วนะ เมื่อกี้เห็นปักเป้าลาย350โอ้ไซส์ยังใหญ่เลย เสือดาว350เนี่ยพอดูราคาลายเล็กดิ10 เท่านะฮะถูกกว่า10 เท่าแล้วก็ไซส์ใหญ่กว่า <laughs> ไซส์ใหญ่กว่าประมาณ 4-5 เท่านะครับ ลายเล็ก200 600ได้ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ สำหรับลายเล็กนะครับ600ได้ไซส์ประมาณ 8-9 นิ้วเลยนะ แต่พอมาเจอลายคู่นี่ 2,000 เลยนะครับราคาต่างกันพอสมควรนะแต่มันก็ขายความสวยนะครับลายเนาะเสือตอเขาดูที่ลายด้วยนะครับ ปลาม้าก็มี นี่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ลูกค้าฝากดูโลมาน้อยตัวละ250นะครับ แต่ตัวนี้น้อยมากเลยนะ ประมาณ2นิ้วนะครับความยาวปลา
แม่คะดูปลาไหลน้อยสิคะ
ใช่มี2ไซส์ไซส์500ไซส์ใหญ่ นี่เดี๋ยวผมยกไซส์ใหญ่ให้ดูนะ โลมาไม่น้อยเขาเรียกโลมาใหญ่ <laughs> 500 บาท500ตัวนี้ปลาประมาณ4นิ้วนะครับ2เท่า เผลอๆอาจจะ4นิ้วเกือบ5นิ้วด้วยซ้ำนะครับ มี2ไซส์นะ250กับ500นะครับ จริงๆชอบเสือดาวนะ น่าเอาไปลงจังเลย แมวลายกระโดงสูงตัวละ 1,000 นะครับ ปลาสวยนะสมบูรณ์เลยนะครับตัวนี้ 1,000 บาท อ๋อ แจ้งราคามังกรเงินสักหน่อยนะครับ ใหญ่สุด 1,000 นะ อาทิตย์ที่แล้ว900ทีนี้ 1,000 นะครับ แต่เหมือนจะใหญ่กว่าอยู่นะครับใหญ่กว่า900อยู่ มี550ถูกสุด200นะครับ100กว่าบาทไม่มีนะ มีลูกค้าถามมาอยู่ว่ามีมังกรเงินไซส์100กว่าบาทไหม รู้สึกสตาร์ท200นะครับ อีกร้านหนึ่งสตาร์ท220น่าจะไม่มีนะ100กว่าบาทตอนนี้